ธนาคารเพื่อการเกษตรและสะกรณ์การเกษตรออกแคมเปญเงินฝากทองนบพคุณให้อัตราดอกเบี้ยสูงสุดที่2.15%ต่อปีรับดอกเบี้ยแบบทุกเดือนนะครับ อัตราดอกเบีย้ยเป็นแบบขั้นบันไดเฉลีย่ยทั้งโครงการอยู่ที่1.4%ต่อปีสามารถที่จะฝากได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง15พฤศจิกายน2568หหรือจนกว่าธนาคารจะปิดการรับฝากเพราะนั้นนี่คือแคมเปญเด็ดประจำเดือนพฤศจิกมาหกแปแคมเปญส่งท้ายปีนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดการฝากกดไลค์กด u b s สไ i b ้คอมเมนต์เป็นกาลังใจด้วยนะครับใบชี้เงินฝากทองนพคุณนะครับ10เดือนให้อัตราดอกเบีย้ยแบบสเตปอัพนะครับ 1.5%ต่อปีนะครับเรามาดูรายละเอียดกันคุณสมบัติผู้ฝากลูกค้ารายเดิมผู้ฝากในโครงการเงินฝาก11.12นะครับรหัสโครงการ9905ที่ครบกำหนดก็สามารถฝากได้บุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่7ปีบริบูรณ์ขึ้นไปและต้องเป็นผู้ที่มีถิที่อยู่ในประเทศไทยเงื่อนไขาการฝากเงินฝากทองนพคุณ 1. ลูกค้ารายเดิมที่ฝากโครงการ1112 ที่ครบกําหนดทุกรายโปรติดต่อสาขาเพื่อแสดงความประสงค์ต่อโครงการทั้งจํานวนหรือบางส่วนหรือไม่ประสงค์ต่อโครงการโดยให้ดําเนินการตั้งแต่13ตุลาคม2568ถึงวันที่15พฤศจิกาย,ยน2568หากไม่ประสงค์ไม่แสดงความประสงค์อย่างใดอย่างหนึ่งจะถือว่าลูกค้าประสงค์ฝากต่อโครงการใหม่และยินยอมปฏิบัติตามเงื่อนไขของผลิตภัณฑ์โครงการใหม่ทุกประการ2ลูกค้าตามข้อ1ที่ประสงค์ฝากต่อโครงการ,ร,การบางส่วน หรือไม่ประสงค์ต่อโครงการระหว่างวันที่13ตุลาคม2568ถึงวันที่15พฤศจิกายน2568ธนาคารยกเว้นค่าธรรมเนียมร้อยละหนึ่งของต้นเงินที่ถอนขั้นต่ำ500บาทให้ดำเนินการได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นต้นเงินที่ไม่ประสงค์ต่อโครงการธนาคารจะจ่ายดอกเบีย้ยตามเงื่อนไขเงินฝากออมทรัพย์พิเศษตามประเภทของลูกค้าตามประกาศอัตราดอกเบีย้ยเงินฝากของธนาคาร 3. ลูกค้ารายใหม่บุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่7ปีบริบูรณ์ขึ้นไปและต้องเป็นผู้มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยเปิดบัญชีเงินฝากเจ้าของคนเดียวหรือบัญชีเงินฝากร่วมรวมสูงสุดไม่เกิน3คนต่อบัญชีเท่านั้นลูกค้ารายเดิมรับฝากทั้งจํานวนหรือบางส่วนที่ครบกําหนดสามารถฝากเพิ่มได้อีกขั้นต่ําครั้งละ10,000บาทรวมสูงสุดไม่เกิน100ล้านบาทต่อรายลูกค้ารายใหม่เปิดบัญชีเงินฝากขั้นต่า ครั้งละ1,000 0บาทรวมสูงสุดไม่เกิน 1, 100ล้านบาทต่อรายเช่นเดียวกันอัตราดอกเบี้ยนะครับอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยทั้งโครงการอยู่ที่1.4%ต่อปีนะครับเทียบเท่าเงินฝากประจำา6 6 5ต่อปีแบ่งเป็น3ช่วงดังต่อไปนี้ช่วงที่1นะครับตั้งแต่วันที่13ตุลาคม2568ถึง15เมษายน256869ร้อยละ1.3ต่อปีช่วงที่2 16เมษายน2569 ถึง15รกรกฎาคม2569ร้อยละ1.35ต่อปีตั้งแต่16ช่วงที่3ตั้งแต่16รกรกฎาคม2569ถึง13สิงหาคม2569ร้อยละ2.15ต่อปีเปิดรับฝากนะครับเปิดรับฝากตั้งแต่วันที่13ตุลาคม2568ถึงวันที่15พฤศจิกายน2568หรือจนกว่าธนาคารจะแจ้งปิดการรับฝาก ระยะเวลาโครงการ10เดือนตั้งแต่13ตุลาคม2568ถึง13สิงหาคม2569เท่านั้นนะครับการรับดอกเบีย้ยรับดอกเบี้ยแบบรายเดือนโดยทบเป็นต้นเงินเข้าบัญชีโครงการทุกวันที่15ของเดือนถอนดอกเบี้ยได้วันที่16เป็นต้นไปนะครับจ่ายดอกเบีย้ยงวดแรกวันที่15พฤศจิกายน2568จ่ายดอกเบีย้ยงวดสุดท้ายวันที่13สิงหาคม2569 ถอนดอกเบี้ยได้วันที่14สิงหาคม2569บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีดอกเบี้ยเงินฝากการครบกำหนดครบกำหนดวันที่13สิงหาคม2569ถอนเงินฝากได้งแต่14สิงหาคม2569นะครับเงินไขยอ,ยอื่นๆถอนต้นเงินบางส่วนหรือปิดบัญชีก่อนครบกำหนดธนาคารจะเรียกเก็บค่าธรรมเนียมอัตราร้อยละหนึ่งของต้นเงินที่ถอน ขั้นต่ำนะครับ500บาทยกเว้นกรณีผู้ฝากเสียชีวิตดอกเบีย้ยที่เกิดขึ้นระหว่างโครงการเงินฝากทองรบคคุณ10เดือนสามารถถอนได้ธนาคารจะยกเว้นค่าธรรมเนียมร้อยละหนึ่งของต้นเงินที่ถอนขั้นต่ำ500บาทให้เฉพาะการถอนดอกเบีย้ยที่เกิดขึ้นระหว่างโครงการเท่านั้นนะครับดอกเบีย้ยเงินฝากถอนต่างสำนักงานดะให้นะครับโดยธนาคารจะเรียกเก็บค่าธรรมเนียมการถอนเงินต่างสำนักงานตามประกาศ อัตราค่าบริการและค่าธรรมเนียมด้านเงินฝากและการโอนเงินนะครับหลังสิ้นสุดโครงการธนาคารจะโอนฝากไปต่อโครงการใหม่หากมีนะครับแต่หากไม่มีโครงการใหม่ธนาคารจะจ่ายดอกเบีย้ยตามเงื่อนไขของเงินฝากออมทรัพย์พิเศษตามประเภทของลูกค้าและตามประกาศอัตราดอกเบีย้ยเงินฝากณขนาดนั้นนั่นเองนะครับขอขอบุญขอ้อมูลจากธนาคารเพื่อการเกษตรและกองการเกษตรมาณที่นี้นะครับทุกท่านาใครสนใจก็ ไปติดตามติดต่อสอบถามเพื่อฝากเงินได้ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรสหกรการเกษตรก่อนจากกันอสังหาริวิวเตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่เล่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกรันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าพึ่งเชื่อเด็ดขาดเลยบัญชีมา้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ3 0 0แสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก2-5ปีหรือปรับนะครับสองแสนถึงห้าแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคุณ บัญชีม้าสิม้าบัญชีอบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับอี a l ลเลด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแกงมิจฉาชีพพวกนี้เขาเจาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกําลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็กขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทําการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบ,บอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นรามาระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับมาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น1การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเรียนแบบได้เนียนมาก 2. นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า20%ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3. ม,มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมัน นะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ C ีนะครับมีการายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับจำเอาไว้ว่ามีสติอย่าลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจรงิงแล้วก็3มศึกษาข้อมูลทาความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายใดยแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูง จำเอาไว้นะครับ